สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมโดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย2ดวงค่ะ ระยะเวลาในการให้ผลก็อย่างที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้เลย ดาวศุกร์จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 26 เมษายน ถ้าการตีความออกมาในทิศทางที่ดีนะคะ นั่นหมายถึงเป็นช่วงที่คุณจะต้องรีบตักตวง และดาวอาทิตย์จะมีผลตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ค่ะ ไปถึง 14 พฤษภาคม ซึ่งดาวนะคะได้มาตรฐานหรือว่ามีคุณภาพที่เป็นมหาอุดด้วยกันทั้งคู่ นั่นหมายความว่าดาวมีความแข็งแกร่งค่ะ การส่งผลนะคะไม่ว่าจะด้านที่ดีหรือเสีย ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจน และหลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูต่อว่าภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับดาวสองดวงนี้ส่งผลไปในทิศทางไหน เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับภพพันธุ ยังคงมีสิ่งที่คุณจะต้องจัดการสะสางเกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวต่อเนื่องค่ะ และดาวอาทิตย์นะคะเข้าไปอยู่ในภพปุตตะ มีเกณฑ์ของการที่จะได้ริเริ่มหรือว่าบุกเบิกบางสิ่งบางอย่าง สำหรับเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนก็มีส่วนสำคัญค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดาวที่เข้ามากลุ่มร่วมกันอยู่นั้น เป็นดาวคู่มิตรหรือว่าคู่ศัตรู ทุกอย่างนะคะมีผลหมดกับการตีความ เพราะว่าชีวิตของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการขยับย้ายบ้างไม่ขยับย้ายบ้างนะคะ แต่ว่าส่งกำลังถึงกันหมด เรามาดูภาพรวมของภพพันธุกันก่อนเลยค่ะ ภพเรือนนี้นะคะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ ความมั่นคง คนในครอบครัว ถือว่าเป็นภพเรือนที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งภพเรือน ครอบครัวนะคะเป็นรากฐานของบุคคลค่ะ สภาพแวดล้อมถิ่นฐานที่อยู่ที่เติบโตมา แต่ละช่วงวัยก็จะมีความสำคัญที่แตกต่างกัน โตมามีครอบครัวเป็นของตัวเองก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ผลกระทบของภพเรือนนี้นะคะ มีผลกับชีวิตของคนคนหนึ่ง ตั้งแต่เกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ถือว่ามีความสำคัญมากๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลัคนาราศีธนู คุณเองก็มีสิ่งที่จะต้องจัดการเป็นธุระหลายๆอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว และความมั่นคงของหลักทรัพย์ค่ะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ ที่สำคัญนะคะ เป็นอีกหนึ่งภพเรือนของดาวพฤหัส ซึ่งส่งผลกระทบถึงพวกคุณโดยตรงด้วยเช่นกัน ดาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ความมั่นคงของพวกคุณตอนนี้ มีทั้งที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับลูกหลานคนในครอบครัว หรือไม่ท่านก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายกัน ญาติพี่น้องบางคนนะคะ ก็อาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัว รวมไปถึงเรื่องของทิศทางในอาชีพการงานค่ะ เพราะว่าการทำมาหาได้ของคุณย่อมที่จะมีผลกับครอบครัวด้วยเหมือนกัน อีกทั้งยังมีดาวกุมร่วมกันถึง 5 ดวง บ่งบอกว่าสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกคุณตอนนี้นะคะ มีความต่อเนื่องมาจากเดือนมีนาคมค่ะ ปัจจุบันที่คุณกำลังฟังคลิปนี้กันอยู่ จะมีบางส่วนนะคะที่ยังคงถูกกระตุ้นให้ส่งผลต่อเนื่อง แล้วก็เพิ่มเติมมาถึงเดือนเมษายน และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือสถานะของดาวเจ้าของภพเรือนค่ะ ดาวพฤหัส ยังคงให้อานิสงส์ที่ดีนะคะ อยู่ในภพปุตตะ ซึ่งเราจะยังคงใช้เป็นตัวกำหนดทิศทางในการตีความของคลิปนี้อยู่ คุณยังคงมีลาภผลกันในเรื่องของการพึ่งพาการช่วยเหลือนะคะ การแบ่งเบาภาระกันกับคนในครอบครัว การเรียนรู้การริเริ่ม หรือว่าเป็นลาภผลบางอย่างจากหลักทรัพย์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับบ้านรถหรือว่าที่ดิน ทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าผู้รับเหมา อู่ซ่อมรถ ช่างไฟฟ้าประปานะคะ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง เมษายนนี้คุณอาจจะต้องเร่งทำยอดค่ะ เพราะถือว่ายังเป็นช่วงนาทีทองนะคะ หรือว่ามีธุระปะปังที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้าน พยายามสะสางให้ได้มากที่สุดค่ะ ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้าย เพราะจะมีอยู่ 3 ลัคนาราศีนะคะ รวมถึงลัคนาธนูด้วย ที่การให้ผลของดาวพฤหัสจะเปลี่ยนไป และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็คือทักษาจรสำหรับดวงเมืองค่ะ ก็จะหลุดออกจากความเป็นกาลกินีนะคะ วันที่ 21 เมษายนนี้ ตรงนี้นะคะเราต้องขอพูดถึงให้พวกคุณฟังด้วย เพราะว่าความเป็นไปของบ้านเมืองย่อมที่จะต้องมีผลกับทุกลัคนาราศีด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เริ่มที่จะมีภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ทยอยออกมาให้เห็นแล้วบ้าง ของแบบนี้มันมีช่วงขาขึ้นขาลงค่ะ ไม่มีอะไรที่ดีถาวรหรือว่าเสียถาวร จบจากเรื่องหนึ่งไปเดี๋ยวเรื่องใหม่ก็จะมีเข้ามา แต่สำหรับสิ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็คือหมดเวลาของคน หรือว่าสิ่งที่อยู่ผิดที่ผิดทางค่ะ อะไรที่ไม่คู่ควร ความไม่เหมาะสมต่างๆนะคะ หรือจากที่สำคัญตัวผิดก็จะหมดความสำคัญ จะมีเหตุให้ต้องอันตรธานหายไปเอง หุ้นนะคะ จากที่ตกก็อาจจะกลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งก็ได้ อันนี้นะคะคือภาพรวมแบบกว้างๆ ความเป็นไปของบ้านเมืองในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ตลอดไป และเรานะคะก็ต้องไม่ลืมว่าโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ อุปสรรคหรือว่าบททดสอบต่างๆนะคะ จากอิทธิพลของดาวดวงอื่นเขาก็ย่อมเข้ามามีอิทธิพล เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ที่เห็นอยู่นี้ของพวกคุณก็ไม่ธรรมดานะคะ มีทั้งดาวเสาร์พระราหู แล้วก็มฤตยู พฤษภาคมนี้นะคะก็จะเพิ่มดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่เสียด้วยอีกเหมือนกัน ถึงแม้ว่าผลจะออกไปในทางที่คุณจะต้องตั้งรับ แต่ว่ารู้ไว้ดีกว่าไม่รู้นะคะ จะได้วางแผนตั้งรับกันได้ แค่ว่ามันจะเป็นหนักเบาในเรื่องอะไรแต่ละคนก็จะแตกต่างกันค่ะ ในที่นี้นะคะ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธส่งเสริมกันมาของดาวศุกร์ พระราหูนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีความแข็งแกร่งมากซะด้วยค่ะ กลุ่มร่วมกับดาวพระเกตช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องจัดการนะคะ ไปพบปะผู้คน การติดต่อ การเจรจาการต่อรอง หรือว่าวิ่งเต้นเรื่องอะไรอยู่ การไปมาหาสู่กับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนก็ได้ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนค่ะ ภพอริที่เกี่ยวกับความท้าทาย การแก้ปัญหาอริศัตรูคู่แข่งคู่กรณี ผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ โรคภัยไข้เจ็บคดีความ และภพลาภะนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอด การทำให้งอกเงยจากเดิม เพื่อนหรือว่าการแสวงหาหรือว่าเป้าหมายใหม่ๆ ดาวศุกร์ของคุณนะคะมีทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องระวัง เพราะเวลาที่ดาวมีความแข็งแกร่ง ความหมายทั้งหมดที่เราพูดถึงมานี้มันก็จะมีความแข็งแกร่งตามไปด้วย เรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อนก็ถือว่าอยู่ถูกธาตุค่ะ ดาวมีการขับเคลื่อนที่ดี มาเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ในภพเรือนที่ดี แค่ว่ามีสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ติดตัวดาวศุกร์มา ที่จะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากได้บ้าง ลองนึกภาพตามเราไปแบบง่ายๆนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวตัวแทนคนรอบข้าง บางส่วนนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนกำลัง ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง คู่หุ้นส่วนนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนรอบตัวคุณอยู่ตอนนี้ นอกจากคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแล้วนะคะ อาจจะยังต้องเป็นที่พึ่งของใครบางคนด้วย การที่เราหยิบยื่นหรือว่าช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ก็ต้องให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีนะคะ มิเช่นนั้นคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าสู่ภาษิตที่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดได้อยู่เป็นช่วงๆ แต่ว่าบางทีค่ะเข้าใจ บางทีเป็นคนในครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็พูดยากเหมือนกัน แต่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของพวกคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส นี่แหละค่ะที่สำคัญ เพราะว่าลักษณะนิสัยของดาวก็จะไม่ต่างจากคน ส่วนใหญ่นะคะ เราก็มักจะมองดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณ เป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีค่ะ มีศีลธรรม มีเมตตา เป็นที่พึ่งพาได้ คนรอบตัวคุณก็จะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แค่ว่าจะมีความเกรงอกเกรงใจกันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกคบคนของคุณด้วยเช่นกัน อีกทั้งนะคะ ดาวศุกร์เพิ่งจะย้ายออกมาจากการกุมร่วมกันกับดาวเสาร์ ถ้าจะมีปัญหาก็น่าที่จะมีเรื่องของผลประโยชน์ มีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยส่วนหนึ่ง ที่มีผลมาถึงเดือนเมษายนด้วยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เองเขาก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของลาภผลบางอย่าง ความเป็นมหาอุดนะคะ บ่งบอกว่าคุณน่าจะต้องมีลาภผลไปพร้อมๆกับปัญหาบางอย่าง ที่จะเข้ามาพร้อมๆกันค่ะ หรือว่าต้องมีปัญหาก่อนแก้ไขก่อนนะคะ ถึงจะได้ลาภหรือว่าได้ความสบายใจกลับมาภายหลัง ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็น่าจะมีงานยากรอคุณอยู่ค่ะ ต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหานะคะ เรื่องของการคบคนก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆกับคุณด้วยเช่นกัน เพราะว่าก็จะมีทั้งคนที่เข้ามาส่งเสริม แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณยุ่งยากได้ด้วยนะคะ สังคม connection ยังเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนสนับสนุนคุณอยู่ค่ะ แค่ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำด้วยตัวคุณเองจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่ว่าเมื่อใดนะคะ ที่คุณจะต้องพึ่งพาหรือว่าทำร่วมกับผู้อื่น ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากค่ะ ดาวที่เกี่ยวกับคนรอบข้างของคุณตอนนี้นะคะ แต่ละคนดูเหมือนว่าเขาก็จะมีปัญหาของตัวเองอยู่เหมือนกัน ถ้าจะมีอะไรที่ทำให้สะดุดติดขัด มันจะมาจากคนรอบข้างของคุณซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าคุณทำอะไรร่วมกับใครนะคะ ควรที่จะต้องเป็นฝ่ายออกหน้าค่ะ เป็นคนคิดเป็นคนวางแผนนะคะ มันจะมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนได้ดีกว่า หรือว่าถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าอะไรอยู่ ก็ควรที่จะต้องเป็นฝ่ายติดตามทวงถาม ลาภผลที่คุณจะได้มันจะมาจากตัวตนของคุณเป็นหลัก และในอีกความหมายหนึ่งของดาวศุกร์ก็คือเรื่องของคู่กรณีคู่แข่งค่ะ ซึ่งจะอยู่ในสถานะใดก็ได้นะคะ ตอนนี้มีความแข็งแกร่ง ฉะนั้นนะคะ คุณจะทำอะไรย่อมที่จะต้องมีความรอบคอบ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น หรือว่าถ้าคุณอยู่ในสายงานที่ต้องแข่งขัน ต้องต่อสู้ ต้องประมูล ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะคะ คุณต้องทำการบ้านให้ดีค่ะ ศึกษาคู่แข่งของคุณด้วย ถ้าคุณมีคดีความฟ้องร้องก็ต้องเตรียมหลักฐานให้ได้มากที่สุด ในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็จะมีลาภผลบางอย่างจากหลักทรัพย์ของตัวเอง อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ สายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้ต้องรีบเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดค่ะ ของแบบนี้มันจะมีดีเป็นบางช่วงนะคะ หรือว่าบางคนคุณอาจจะมีที่มีทาง มีบ้านให้เช่า ก็ถือว่าเป็นลาภผลด้วยเหมือนกัน และอีกความหมายหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของการเสียเงินไปกับบ้านกับรถด้วยก็ได้ค่ะ แค่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเสียอยู่แล้วนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายประจำปีก็ได้ เช่นว่าค่าประกันการซ่อมบำรุง การปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ แต่เป็นลักษณะที่ทำให้ดีขึ้นมีมูลค่ามากขึ้น อีกทั้งนะคะ ยังคงต้องระวังการเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนในบ้าน และพอนะคะเอาความหมายของดาวทั้ง5ดวงมาตีความร่วมกัน เป็นช่วงที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะเชียวค่ะ ต่อให้คุณนะคะจะอยู่ของคุณเฉยๆก็ตาม แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะเข้ามาหาคุณเอง ช่วงนี้ต้องตั้งสติให้ดีค่ะ เช่นว่าเพื่อนหรือว่าญาติบางคนนะคะอาจจะทำตัวเป็นศัตรู หรือไม่ก็จะไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ หรือไม่คุณเองนะคะก็ต้องอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของคนรอบข้าง ยกตัวอย่างนะคะ พี่น้องอาจจะมีปัญหากับคู่ครองของคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะได้ยินข่าวสารการเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนที่คุณรู้จัก ถ้าคุณมีเรื่องที่ทำร่วมกับใครนะคะ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นมันอาจจะกลับมาสร้างปัญหาบางอย่างให้กับคุณได้ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดระหว่างคนรอบข้างตัวคุณกับคุณ ในสังคมของการทำงานนะคะ ยังคงต้องอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของผู้อื่นอยู่ค่ะ ต้องคอยรับรู้ปัญหาของคนรอบข้างนะคะ ช่วงนี้ของคุณจะเป็นแบบนี้กัน งานอาจจะยังมีความสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้างค่ะ อาจจะมีงานเก่าที่ต้องกลับมาแก้ไข การขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานนะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้เรามองว่าอยู่ในช่วงของการชะลอตัว ก่อนสงกรานต์ค่ะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ต้องสะสางต้องคลี่คลายนะคะ เป็นช่วงที่คุณเพิ่งจบจากโปรเจกต์งานหนึ่งไป กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมสำหรับงานชิ้นใหม่ๆก็ได้ หรือไม่นะคะ ต้องไปรับผิดชอบหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆกัน อยู่ระหว่างของการสะสางเคลียร์งานเก่าอยู่ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับลักษณะงานของคุณแต่ละคน บางคนนะคะ คุณทำงานอยู่ในกงสีของครอบครัว ก็อาจจะมีความคิดที่อยากจะขยับขยายหรือว่าต่อยอดค่ะ ทำให้มันงอกเงยขึ้นมาจากเดิม ทิศทางมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ภพอริ เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มันมีความท้าทายบางอย่างกำลังรอคุณอยู่ มองในด้านที่ดีมันก็มีเหมือนกันค่ะ แค่ว่าคุณจะต้องใช้ความมานะพยายามนะคะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะได้กันมาแบบง่ายๆ ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ยังคงเด่นชัดอยู่ที่เกี่ยวกับบริวาร ทุกสถานะนะคะ คนที่อยู่ในความดูแลของคุณ กับลูกกับหลานสัตว์เลี้ยงลูกน้องเป็นไปได้หมดค่ะ อีกทั้งนะคะ คุณยังมีโอกาสที่จะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆ หรือว่าบางคนคุณได้เพื่อนใหม่เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าไปรู้จักกันบนโลกออนไลน์ก็ได้ มีโอกาสนะคะที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า อายุมากกว่าก็ได้ค่ะ แต่ว่านิสัยเหมือนเด็ก อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย หรือว่าเป็นการเดินทางแบบกระทันหันแบบที่ไม่ได้ตั้งตัว มีการติดต่อ การเจรจา การดีลงานอะไรอยู่แบบลับๆ ไม่เปิดเผยก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นข้อเสนอนะคะ เป็นโอกาสบางอย่างที่รู้กันเฉพาะกลุ่ม และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะที่จะย้ายเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในภพปุตตะ กลุ่มร่วมกับดาวพฤหัส ถือว่าเป็นคู่มิตรที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และในเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อน อาทิตย์คือไฟนะคะมาอยู่ในภพธาตุไฟก็ร้อนแน่นอนค่ะ ก็เหมาะแล้วนะคะกับเทศกาลสงกรานต์ถ้าเป็นคนก็ถือว่ามีความใจร้อนเช่นกัน ดาวจะให้ผลตั้งแต่ 13 เมษายนมีผลไปถึงกลางเดือนหน้า เป็นดาวตัวแทนมาจากภพสุภะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความเจริญค่ะ ความเป็นมงคล ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ศาสนาความเชื่อ ซึ่งความหมายแรกนะคะที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในภพปุตตะ มีความเป็นไปได้นะคะ ที่คุณกำลังจะพาตัวเองไปเรียนรู้หรือว่าพัฒนาทักษะบางอย่างเพิ่มเติม ความหมายที่2ที่ดาวกุมร่วมกับดาวพฤหัส อาจจะมีงานมงคลค่ะ หรือว่าเป็นการได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มในครอบครัว อีกทั้งมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา และความหมายที่3นะคะ ที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในบ้านของดาวอังคารคู่ศัตรู อีกทั้งนะคะมีความเป็นพินทุบาทตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเสียด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ต้องระวังค่ะ เรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายของผู้สูงอายุในบ้านนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีความสะดุดติดขัดถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไกล นี่คือความหมายเด่นๆนะคะ จุดที่เราจะใช้พิจารณาสำหรับดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ จากภพพันธุมาปุตตะนะคะ เหมือนว่ามีไฟค่ะ มีเป้าหมายที่จะทำอะไรใหม่ๆบางอย่าง เป็นไปได้นะคะ ทั้งที่มีความตั้งใจจริงๆ หรือว่ายังเป็นเพียงแค่ความคิดหรือว่าจินตนาการภพเรือนนี้มันจะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บางทีก็เป็นแค่อารมณ์แวบๆค่ะที่อยากจะทำแต่ว่าจะทำจริงหรือเปล่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับแต่ละคน เรามองว่านะคะดาวพฤหัสเขาน่าจะทิ้งทวนพวกคุณบางอย่าง ให้มีความกระตือรือร้นค่ะ ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อน หรือว่าคิดมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะลงมือได้ทำสักที มันเป็นไปได้นะคะกับตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องที่มีความสำคัญ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะที่ดาวย้าย หลายๆอย่างนะคะมันอาจจะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าของภพเรือนเองนะคะดาวอังคารยังคงได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์อยู่เลย ฉะนั้นถ้ามันจะมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างคุณก็ต้องใจเย็นๆด้วย แน่นอนค่ะว่าดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ ความเป็นมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ดาวมีความแข็งแกร่ง คุณย่อมที่จะมีความปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองขับเคลื่อนไปในทางที่ดีกว่าเดิม เรายกตัวอย่างนะคะ จากเรื่องเล็กๆให้คุณได้เห็นภาพกันก่อน เช่นว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ น้ำหนักตัวนะคะ บางคนคุณอาจจะอยากกลับมาดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองมากขึ้น หรือว่าอาจจะเจ็บป่วยอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะทำให้สุขภาพร่างกายกลับมาใช้งานได้เป็นปกติ นี่ก็ถือว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อีกทั้งนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทาง ไปได้ทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศค่ะ เป็นการเดินทางท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์หามุมมองอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานในอนาคตอันใกล้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าจะเข้ามามีบทบาทผลักดันให้พวกคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ ยังคงอยู่ในสถานะที่จะเกื้อหนุนสนับสนุนคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน คุณยังคงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเขาค่ะ แค่ว่าคุณต้องระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายของท่านด้วย คนนะคะที่จะเข้ามาผูกมิตรผูกสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลานี้ มองว่าน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่า อายุน้อยกว่าก็ได้ค่ะ แต่ว่ามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ การได้รับการมอบหมายหรือว่าการหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างในการทำงานนะคะ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจะต้องเรียนรู้ทักษะวิชาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมไปโดยปริยาย มองว่านะคะ ช่วงนี้คุณจะถูกผลักดันจากคนรอบข้างซะเป็นหลักค่ะ และถ้าคุณนะคะจะเรียนรู้หรือต้องการการชี้แนะ คุณก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี อีกทั้งก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปงานบุญงานกุศลค่ะ จะขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานโบสถ์งานบุญเป็นไปได้หมด อีกทั้งก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มในครอบครัว จะเป็นคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ ทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะคะ อาจจะมีแค่บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ บางคนนะคะ คุณพบช่องทางการลงทุนอะไรใหม่ๆจากต่างแดน เป็นลาภผลบางอย่างจากแดนไกล โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ มันจะมีจุดที่ทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้า รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ สิ่งที่เรายกตัวอย่างไปนะคะ มันเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ชีวิตของคนเรานะคะ มันมีสิ่งที่สำคัญหลักๆอยู่ไม่กี่เรื่อง ที่สำคัญที่เรามองก็คือเรื่องของสุขภาพ ร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าร่างกายดีเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดเรื่องอื่นๆได้ ฉะนั้นอย่าละเลยในเรื่องของสุขภาพกันค่ะ เรื่องของการเรียนรู้การเพิ่มเติมศักยภาพให้กับตัวเอง รูปแบบของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน และสุดท้ายนะคะ การเปิดประสบการณ์หามุมมองใหม่ๆกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณอาจจะมีข้อใดข้อหนึ่งก่อนก็ได้ แต่ละคนจะมีวิธีที่แตกต่างกัน เรานะคะทำได้เพียงแต่แค่ให้แนวทาง แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงมากน้อยแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับพวกคุณด้วยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ขอให้เตรียมความพร้อมกับตัวเองนะคะ รอความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา จบแล้วนะคะสำหรับคลิปต้อนรับสงกรานต์สำหรับลัคนาราศีธนู ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ช่วง 1-2 เดือนที่เราตีความนะคะ เรื่องราวของพวกคุณจะหนักไปในทิศทางที่จะต้องทำอะไรเพื่อผู้อื่นซะเป็นส่วนใหญ่ มีอะไรที่ทำเพื่อตัวเองกันบ้างคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องทำตัวเราให้แข็งแรงก่อนค่ะ มีความมั่นคงก่อน จะได้มีกำลังนะคะไปจัดการสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีมากขึ้น จุดเปลี่ยนของแต่ละลัคนาราศีนะคะ เรามองว่าจะอยู่ในช่วงหลังสงกรานต์กันค่ะ คุณนะคะก็น่าที่จะเริ่มเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้น ซึ่งมันก็สอดคล้องนะคะ กับการย้ายของดาวพฤหัสพอดีในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ช่วงนี้นะคะเตรียมความพร้อมค่ะ สะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุดนะคะ อยู่กับปัจจุบันทำชั่วโมงนี้เวลานี้ให้ดีที่สุดเป็นพอค่ะ และเดี๋ยวอนาคตมันจะไปต่อได้เอง เราเป็นกำลังใจให้นะคะ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตามหรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปการย้ายของดาวพฤหัสแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ